ดีครับ กับด่วนวังเยี่ยมนะครับ แต่ว่าเรามาตลาดก่อนนะครับ หาอะไรกิน ล่าสุดนะครับ เรามาที่ตลาด วานอนนะครับ นี่ครับ ตลาดสดวานอนนิวาสนะครับ เดี๋ยวเราจัดชุดใหญ่นะครับ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไอฝากโมโนม ลุงพลป้าแตนแล้วก็ ลูกเสือภาษา แล้วก็มีนัดกับช่องใหญ่นะครับ วันนี้ ไปติดหนี้ไว้นะครับ เมเดย์สตอรี่นะครับผม มีนัดกับเมเดย์ด้วยเนาะ
ไอโฟนมีว่า12 Pro Max
มีปะ
เดี๋ยวแล้วเห็นมันเห็นอยู่เนาะเยอะนะนี่เด้
เดี๋ยวเรามาซื้ออะไรเราดูกันมาดูกัน
อันนี้นี่บ่
นี่ละ
เอาเลย
มีร้านเดียวมั้ง
เอาตัวไหน
น่าจะมีร้านเดียว ร้านนั้นมีบางอย่างอะปลาบ่ อยู่ขวามือนะมั้ย
ฟ้า
เอานี่ละ
เอาไหนเลือกเลย
2 โลจัดเลย
เอาตัวไหนเจ้าเอาแบบไหน แบบไหนครับ
กุ้งอะไร
เอาตัวไหนตัวนี้บ่2 โล หอยนางรมจะบาทละ จะบาทนี่ครับนี่
เดี๋ยวเราจัดกุ้งนะครับ2 กิโลนะครับ2 โลได้ไหม240 บาท
อันนี้ของข่อย120หอยนางรม กินหอยนางรม
นี่ คือได้กินหอยเข้ามา
กินเบิ่งโอ้ยบ่มี20 บาท จ่าเอ็มบริหารเอง หนึ่งตก
เอามาให้
จะเอาใบทันนี่บ่
ให้ท่านใจไป ย่างเลยด้วยเนาะ เป็นกุ้งขาวนะครับ2 กิโลเขาแรงมาเนี่ย หนูจัดอันไหนเนี่ย
หอยนางรม
ถุงนี่บ่
แม่น
โอ้3บ่เนี่ย3 กล่องเนาะ
3 กล่อง
3 กล่อง120 โอ้ไม่หลายตัวนี้2 โล กินเบิดบ้าน นี่ครับอัปเดตล่าสุดเนาะก็มาซื้อกุ้งนะครับไปเผานะครับ กุ้งไปเผา
หอยนางรม
แล้วก็หอยนางรมนู่นนี้นะครับผม
นี่ตัวเนาะ
น้ำจิ้มเอาอยู่บ่ให้เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
เองก็ได้
น้ำจิ้มเราไปทำเองนะครับผม เดี๋ยวเฮ็ดเองครับเอาไปเฮ็ดเอง นี่สลัดบ่สลัดไปกินน้ำเนี่ยวะ เอาผักสลัดนะอยากกิน
มีอยู่บ่เห็นแต่บักแตงเขาเจ้าเก็บเบิดเลย บ่มีผักไปทาง มีแต่ซ้ำนี่
ไป
แล้วก็หอมแล้วไปหมัดไป ตำแจ่ว
อัปเดตล่าสุดเนาะ เดี๋ยวเราจะไป ย่างกุ้งนะครับ เราจะไปย่างกุ้งไปพม่ากัน อัปเดตล่าสุดที่ตลาด วานรนิวาสนะครับ บิ๊กเซอร์ไพรส์จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ก็ ซื้อกุ้งไป2 กิโลนะครับ จัดให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็เมเดสตอรี่นะครับผมโมโนม นู่นนี่
หอยนาง
โอ้หอมร่วมบ่
แม่นเอาไปเรือมันตำแจ่ว
เบิ้งอยู่บ่เบิ้งบ่
มีอยู่บ่มีดอก
ถามตัว
โอ้ยท่านได้เงินอยู่ เดี๋ยวยางมาเบิ่ง
สิ้นเดือนบ่ เอาไปก่อนบ่ ไปก่อนเอาไปยังมาเบิ้งมา
ได้ก็
สิยังไปเบิ้งบ่
แม่น
ยังไปถามไปมาแพงดอก นุจะไปดูเคสโทรศัพท์นะครับผม อัปเดตล่าสุดที่วานอนนะครับ แมสเยอะมากนะครับ บรรยากาศที่ตลาดสดนะครับตลาดสด วานอนนิวาสนะครับ เราทุ่งนาแล้วนะครับ กลับมาจากทุ่งนาแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับวังเยี่ยมแต่ว่าเราแวะ ซื้อกุ้งนะครับ ไปเผานะครับ ซึ่งโทรนัด ทีมงานเนาะ ล่าสุด โนก็ดูเคส นี่ครับบ่าวโนก็ดูเคสโทรศัพท์อยู่ในร้าน ก็วันนี้นะครับอัปเดตงานนะครับอัปเดตงานก็เทฐาน ชั้นที่2เรียบร้อยแล้วนะครับ เทฐานขององค์ปู่ปาริจิตองค์จำลองนะครับชั้น2เรียบร้อยแล้ว ชั้นที่3ก็จะเทพรุ่งนี้เนาะ ปูนพอปูนเซตตัวปุ๊บเราก็จะแกะแบบแล้วก็เทต่อใส่เบิ่งเนี้ย
ฮะ
เบิ่งเนี้ย โอ
ลายการ์ตูน้บ่มันมีแต่แบบนี้
งามงามงาม
ใครก็ใส่ตัวนี้อยู่มันแตกกันเหรอ
Pro Max 12 Pro Max ตาเพชรนะครับเป็นตาเพชร เหลืองเนาะ
ฮะ
มันเหลืองมา
มันเหลืองมันแตกความ เหลืองซื่อๆบ่วะ เหลืองน้ำแตกความ ใส่ค่ะ
อันนี้เราจะมีแต่อาหารทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้ง2 กิโลนะครับแล้วก็ หอยนางรมนะครับหอยนางรม
ดื้อ
ไกลละไกลละ
โอ้ใส่บัตรประชาชนนี่พร้อม
ไกลละ
ยังสั่งมาใส่
เดี๋ยวอัปเดตล่าสุดนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรา จะขออนุญาตเดินทางกลับ
มันมีแค่แบบนี้
วังเยี่ยมนะครับไป
มันมีแต่แบบนี้
เตรียมอาหารนะครับ
ก็เลยเอา ดีกว่าตัวเก่า
เตรียมอาหารให้พร้อมเนาะ
ตัวเก่ามันแตกแล้ว
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับ น้องใหม่มาแรง TP Coffee นะครับ
เรียบร้อย
TP Coffee นะครับสวัสดีครับ